เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะ มีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน โดยนึกถึงความเป็นจริง ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็จะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้น แม้แต่ ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา โลกใบนี้เนี่ย ก็เสื่อมลงไปทุกวัน สักวันก็จะต้องสลายไปด้วยกับวินาศ เกิดไฟไปอะไรกันน้ำไปอะไรกันลมไปอะไรกันเป็นต้น วินาศไปหมดพังไปหมด ถ้าพูดถึงคนแล้วก็ ตั้งแต่ผู้ใกล้ชิดเราเนี่ย บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติของเราเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไป สังขารก็ต้องผุต้องพังกันไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสมบูรณ์ในวิชาและจรณะ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณด้วยพระองค์เอง ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ แล้วก็สั่งสอนมนุษย์และเทวา ยังต้องดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์ทั้งหลาย ก็ดับขันธปรินิพพาน พระปัจเจกพุทธเจ้า เหาะเหินเดินอากาศได้ ทรงอภิญญาอะไรต่างๆก็ยังต้อง ดับขันธปรินิพพาน ไปกันหมดทั้งสิ้น มหาปูชนียาจารย์ของเรา ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม รู้เรื่องราวของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย มีรู้มีญาณทัศนะอันแจ่มแจ้ง มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ มุ่งที่ไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ยังถูกพญามารจับถอดกายได้ คุณยายอาจารย์ของเราก็เช่นเดียวกัน ก็ยังถูกถอดกาย สังขาร ก็มีวันเสื่อมกันไป แล้วก็จะต้องพลัดพรากจากกันไป นับภาษาอะไรกับตัวของเราเนี่ย ยังมีคุณธรรมและคุณวิเศษ ไม่เทียบเท่ากับท่าน ทำไมจะไม่ผุพัง ก็จะต้องเสื่อมสลายหายกันไป สักวันหนึ่ง คนเป็นอย่างไร สิ่งของเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยรถลา ทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวาร ก็ต้องพลัดพรากจากเราไป หรือเราก็จะพลัดพรากจากสิ่งนั้นไป นี่คือความจริงแท้ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ให้คลายความผูกพัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา ทั้งหมดนี้แค่เป็นเครื่องอาศัย ให้เราได้มาสร้างบารมี มาทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมีเท่านั้น คิดได้อย่างนี้เนี่ยใจเราก็จะได้คลายความผูกพัน แล้วก็ควรคิดกันทุกๆวัน วันละหลายๆหน เราก็จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ทำมาค้าขาย แล้วก็ทำมาสร้างบารมี จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ทำศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้น ศีลสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้ยิ่งขึ้นไป เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาสัก หนึ่งหรือสองนาที พินิจพิจารณา เรื่องราวความเป็นจริงของ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้คลายความผูกพันเป็นอัตโนมัติ ก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้เร็วเข้า มันก็จะย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว หลังจากที่ห่างเหินเหมือนมังจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกันไปนานแล้วไปติดในสิ่งเหล่านั้น ในคนสัตว์สิ่งของ หรือในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ให้ความเต็มเปี่ยมของชีวิต ไม่ได้ให้ความสุขที่สมบูรณ์ที่แท้จริงที่เราแสวงหาอยู่ ไม่ได้ให้ความพึงพอใจสูงสุดกับชีวิต เพราะฉะนั้นต้องหมั่นคิดอย่างนี้บ่อยๆใจก็จะรวมได้ง่าย แล้วว่ามันไม่ผูกพันกับสิ่งใด จนเกินไป ผูกพันแค่เป็นเครื่องอาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เมื่อ เราทำใจได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ใจของเราก็จะรวม นึกน้อมไว้ในกลางกายฐานที่เจ็ดมันก็ง่าย ฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆไว้อยู่ในบริเวณแถวกลางท้องของเรานั่นนะ เราจะนึกได้ง่าย แต่ไม่มีการลุ้นเกร็งเพ่งจ้อง คือพอปล่อยวางแล้วมันจะกลับที่ตั้งดังเดิม ของใจ คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเองเนี่ย ใจก็อยู่อยู่ตรงเนี้ยนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ ถ้าเราเผื่อเหนียวไว้สักนิดแล้วก็เอาใจผูกพันไว้กับสัญลักษณ์ ของพระรัตนตรัย คือจะนึกเป็นองค์พระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ เอาไว้ในกลางท้องเราก็ได้ ขนาดไหนก็ได้ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา หรือบางคนถนัดนึกถึงดวงแก้วใสๆเหมือนเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัวงามไม่มีทิฏฐิ อยู่ในกลางท้องของเราก็ได้ หรือบางคนคุ้นเคยกับการนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จะนึกน้อมท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือถ้าใจ เราปล่อยวางได้ก็ไม่นึกเป็นภาพก็ได้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องของเรา แล้วเราก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบาย ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสม่ำเสมอ ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้องเรา คล้ายๆกับเสียงที่ดังออกมาเองเป็นสำนึกลึกๆไม่ใช่เป็นการท่องแบบใช้กำลัง ภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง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  ดังออกไปจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งกำเนิดแห่งอานุภาพไม่มีประมาณ ที่ลึกๆไกลๆจากในอายตนะนิพพานโน้น ดังมาจากกลางท้อง ผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจ บาปอกุศลธรรมต่างๆวิบากกรรมวิบากมาร ให้ หนักเป็นเบาเบาเป็นหายเจือจางละลายหายสูญไป คงเหลือแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของใจเรา ที่ใสใส ปราศจากนิวรณ์ ความนึกคิดเกี่ยวกับเรื่องกาม มฉันทะ ความขัดเคืองใจความผูกโกรธผูกพยาบาท ความสงสัยในเรื่องราวของพระรัตนตรัย ความฟุ้ง ไปในเรื่องต่างๆความง่วงความท้อความเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ให้หมดสิ้นไป ความมืดในดวงใจของเราจะถูกขจัด หมดสิ้นไป เหมือนดวงอาทิตย์ดวงตะวัน ที่สาดแสงเงินแสงทองผุดขึ้นในยามอรุโณทัย ยามเช้า ขจัดความมืดในอากาศ ให้หมดสิ้นไป ทำให้อากาศสว่าง มองเห็นสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย นึกไปด้วยใจที่ใส เยือกเย็นอย่างนี้นะลูกนะ สติก็สบายและสม่ำเสมอก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เราจะมีความสุขแล้วก็สนุกต่อการเจริญสมาธิภาวนา โดยไม่มีความรู้สึกว่าต้องพยายามทำใจเป็นสมาธิ ต้องฝืนใจไม่ให้ฟุ้ง มันจะไม่เกิดความรู้สึกอย่างนี้ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสมัครใจ สุขใจ สบายใจ บุญบันเทิงเกิดขึ้น ในการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ให้ลูกทุกคนเนี่ยทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น ลมพัดเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรทำงานที่แท้จริงของเรา คือการแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ทำให้อย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ